เลี้ยวได้หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ตอนนี้เดินทางมาถึง เอ่อหน้างานนะครับ ที่บ้านโคกใหญ่นะครับ คนเยอะมากวันนี้ครับ วันนี้งานใหญ่ครับ งานใหญ่ รถยาวเหยียดเลยครับ ไป นี่เหมือนรถไฟเหมือนรถน้องมุกเลย เลยเลย รถมาเป็นร้อยครับวันนี้ งานช่วยเหลือ ผู้ประสบอัคคีภัยครับ มันจะมีที่จอดไหมเนี่ย
เราหุ่นหอยไปให้
ยังอีกไกลครับ ประมาณร้อยคัน
โอ้
แล้วจะเทตรงไหนหมดครับ มีที่เทไหม อืม ไป
จะมีที่จอดหรือยัง
มันจะมีที่จอดไหมอ่ะ
ต้องจอดตามทางยาวไปถึงนู่นเลย ไปถึงหน้าวัด ถ้าร้อยคันก็ ไปถึงก็จอดตรงนี้เลยเดินไป
อ๋อ วันนี้เอารถแห่มาด้วย รถแห่ ครับ รถนุ่น เอาสินุ่นเอารถเก๋งมา โอ้ ไปไป อิฐหินปูนทราย โอ้โห งานนี้น่าจะสร้างบ้านหลายๆหลังเลย <laughs> โอ้ อู้หล่อมากคันนี้รถใหม่ครับ ใครขับ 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 เสียเลิฟ โอ้ นี่รถใหม่เสียเลิฟครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกคันนี้มีลูกค้าแล้ว เสียแซม คันนี้ ต่อมาใหม่ครับ เค โอ เจ็ด อี อย่าไป อย่าไปก่อน อย่าไปก่อน นนไฟเตอร์ โอ้ ทีมงานมอเตอร์ไซค์ก็มากันเยอะครับ เสียนนไฟเตอร์เอาปูนมา ตอนนี้อยู่ที่บ้านโคกใหญ่อำเภอสังขะครับตำบลกระเทียมนะครับ
เดินไปอย่างนี้ลืมมอไซค์
ฮะ
เดินไปห้องนู้นกลับมาคืนเลย ลืมมอไซค์
ไหน เอาลืมมอไซค์
มอไซค์จอดอยู่นี่
โอ้นี่มอไซค์เยอะแยะเนี่ยเอาไปเลย <laughs> มอเตอร์ไซค์มาเยอะมากครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ เรามาด้วยใจนะครับ เรามาช่วยเหลือ เอ่อพี่น้องเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ มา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  ไปไปได้ไปได้ วัยรุ่นสุรินทร์ อ้าย สุดยอด อันนี้ทีมงานเสียเขียว ใจเย็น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  นี่อสมก็เอ้ยอสมแล้วเหรออสอส
เห็นไหมมันก็ถึงแค่ตรงนี้บอกแล้ว
ตันแล้วเนี่ยตันแล้ว เขาน่าจะจัดพื้นที่ได้อยู่ อ้าวรถเก๋งก็มาครับอือหือ หล่อมากคันนี้ โอ้แคตเตอร์แคตเตอร์ ใจเย็นๆ เมื่อกี้เห็นอะไรนะ ฮะ เห็นน้องอะไรนะน้องอะไรนะ
พี่มะนาวมาไหม
น้องมะนาวเหรอ ไหน
สีเหลืองคันเหลือง
ไป
รอจะรอจะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้คันนี้รถใหม่
มา น่าเชื่อบ้านโคกใหญ่เราจะมีบุญขนาดนี้ จ้า น่าเชื่อบ้านโคกใหญ่เราจะมีบุญขนาดนี้มีคนมาช่วยเยอะแยะ
น้ำใจคนไทยพี่น้ำใจคนไทยล้วน
คนมาด้วยน้ำใจคนไทยยิ่งใหญ่ อลังการ
น้องมะนาว เอ๊ะใครขับดิ เฮ้ย ดูหน้าคนขับก่อนเฮ้ยใครขับวะ ฮะ เอ๊ะจะกลับมาขับคืนบ่
พ่อแล้วของที่บริจาคล่ะ
ครับ
ถ้าของบริจาคล่ะพวกข้าวพวกอะไร
ได้หมด
น้องอ่ะไม่มันอยู่หลังรถอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเขาเอาไปนู่นก็ได้
ไกลไหมจ๊ะ
ไม่ไม่ไกลไม่ไกล น่าจะจอดกันหมดแหละนะครับสวัสดีครับโอ้โหสายบุญ เอาปูนมาครับ <laughs> เสียโดม ดูหน้าเสียโดมหน่อยไหนดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย ดูหน้าคนรอหน่อย เอเอาอะไรมาน่ะเอาดินมาใช่ไหมน่ะ ไป ไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ให้ดูว่ารถเยอะขนาดไหน โอ้ โอ้ย สวัสดีครับ ครับผมเอ้ยอย่าลืมเลี้ยวอ่ะ <laughs> โอ้รถใหม่เลยรถใหม่เลย เออ มาด้วยใจครับ
ของอัดคลิปบอก
ครับ ไป
ไหลไม่ได้เลยในในใน
เสียป๊อกเสียป๊อก
สายบุญครับอันยิ่งใหญ่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูท้ายขบวนหน่อยไปกับ พี ซี เอ็กซ์ ครับอู้รถหล่อมากเลยไป น้องชื่ออะไร
พี่เจครับ
เจด
ครับ
ชื่อเจดครับ เพิ่งเคยนั่ง พี ซี เอ็กซ์ ว่ะ ทางไหนดี ไปดูท้ายขบวนหน่อย เราไปได้ไหม จ้อยกันหน่อยเมนูโอ้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อย น่าจะอยู่ถึงสี่เลนเลยแหละ โอ้งานนี้ หูแตกหูแตกสวัสดีครับสวัสดีครับหูแตกแล้วหูแตกแล้ว เยอะว่ะ อย่าไปอย่าไปจะตราสวัสดีครับ ไปอีก โอ้โหคันนี้ รอจัดรอจัด สวัสดีครับ ไปขยับไปขยับไป โอ้โหยังอยู่สี่เลนอยู่เลย โอ้เสียสารเสียสาร สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยกันนุยเมนูติดเฮยอู้ขยับมันเต้นให้ โอ้สายบันเทิง เจิบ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  ขอบคุณเสียเจียดครับที่ขับมอเตอร์ไซค์ให้นั่งครับ เอาคันนี้เป็นไรเนี่ยทำไมมันเอียงเอียงวะ รถเป็นไรหรือเปล่า รถเป็นไรครับ ตามไม่ติดป่ะ
ไม่ปิดอัพ
ฮะ
ปิดอัพรถ
อ๋อ ไป อู้ทีมงานแอบรอ แอบรอครับมาจากจอมพระ โอ้สวัสดีครับ เฮ้ยกนุยโอ้อยู่ดีก็เบิ้ลใส่ เดี๋ยวไปโอ้เยอะมาก เอ๊ะเดี๋ยวเราไปนับ จากขบวนด้านท้ายไปด้านหน้าดีกว่าเนาะ ไป โอ้เดี๋ยวนะจอดม้าขาวก่อนใครขับวะ เอ๊ะ สวัสดีครับ ใครขับเนี่ย อุ้ย แฟนใครอ่ะ <laughs> ร้อนไหม ร้อนที่ไหนอยู่ห้องแอร์ ไป ยกปูนลงด้วยนะ สาวนุ่นขับม้าขาว เดี๋ยวเราไปโอ้โหรถนี้หล่อมากนิสสัน อืมเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ สวัสดีครับสวัสดีครับ ชายใหญ่ก็มานะ เดี๋ยวเราไปนับจากด้านท้ายไปด้านหน้าครับ เฮ้ยกระดุยไม่รู้หาหน้าวะโอ้ อยู่ดีก็มาจี้เอว ตกใจหมด น่าจะเป็นร้อยอ่ะจุ้ย เอ๊ะทำไมเห็นดินด่วนต้องเปิดแตรให้ด้วย จุ้ยเอ๊ะ <laughs> ลบลบลบ <laughs> ฮะนี่ไปนี่ ไปดูขบวนด้านท้ายหน่อย นี่ไปดูขบวนท้ายก่อน ไป ฮะ อยู่นี่แหละ อู้ เสียดิว โอ้ยทำไมต้องเบิ้ลใส่ด้วย หยอกหยอก ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับอู้ยาวเหยียดเลย โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด ไม่มีที่จอดแล้วไป ไปดูก่อนโอ้โห มางานนี้ ไม่เล็กนะ อลังการมาก โอ้ย นี่ครับคนไทยนะคนไทยช่วยเหลือกันดีมากอ้าวเสียเช้าเสียเช้าสวัสดีครับ โอ้ยทำไมทำดินร่วงเนี่ยฮะ <laughs> จานอตจานอต โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห เอาโอ้โหเยอะมาก โอ้ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขบวนมอเตอร์ไซค์มาเพียบเลย โอ้ ไอโอ้ยร้อนแล้วดิ ร้อนแล้วดิร้อนนะ แน่แน่ ไป
ไปไหน
ไปนู่นแหละไปดู
โอ้ไปไป
ไปดูท้ายขบวน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับผม โอ้โหผู้สู้รอ โอ้รถรอรถรอรถรอ เด็กก้า หม้อใหญ่ โอ้งานนี้ครับ ผมว่าทั้งวันอ่ะ โอ้ นี่เด็กก้ารอจัดสวัสดีครับอู้ โอ้ เสียเจมส์เสียเจมส์หม้อใหญ่ หมดยัง หมดยัง
ตรงทะลุนี่เนาะ
ฮะ
ยาวยาวอยู่นู่นเลย
อู้ไปไปดูอีกไปดูอีก อู้ยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ย ทีมงาน chopper โอ้มากันเยอะมากครับนี่ดูดู โอ้ น่าจะกลุ่มสองทีครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณเสียเจตนะครับนี่ครับ พี ซี เอ็กซ์ เท่าไหร่ พี ซี เอ็กซ์ ครับกี่บาท อันนี้รถพี่อ๋อรถพี่ หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอ้าทำไมไม่ไปข้างหน้าล่ะ ฮะ
รถเสีย
รถเสีย อ๋อรถไปไร
เบรกเป็นลมมันไม่ปั๊ม
ฮะ
ลมมันปั๊มช้า
ลมปั๊มช้าเหรอ
ไอ้แต่มันปั๊มได้เลยผมว่าจะให้เขาเข้าไปจอดในงานเนี่ยเลี้ยวสามแยกได้ก็เข้า
อันนี้ใส่อะไรมา
ก็ต้องเอามืออุด ตรงไหนตัวจามอ่ะ ตรงมันจะไอเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นไร
ไปโอ้ลูกพี่ก็มา เอาหนึ่ง สองไหนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโอ้มีแต่คนหาเรื่อง ยี่สิบหก อันนี้นะรถดำนะ ยี่สิบเจ็ด หลายควันยี่สิบเจ็ด โอ้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดแล้ว สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อู้ อู้ สี่สิบเก้า ห้าสิบกับม้าขาวห้าสิบ ห้าสิบแล้ว ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก อู้ห้าสิบหกแล้วครับพี่น้อง ห้าสิบหกห้าสิบหก เอ่อ ห้าสิบหก ห้าสิบหกแล้ว ใครนี่ ห้าสิบหกห้าสิบหกโอ้เดี๋ยวลืมห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเอ้า โอ้ ห้าสิบแปดแสงแสง ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบอู้ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าแล้วพี่น้องโอ้โหเจ็ดสิบห้าแล้วอ่ะ เจ็ดสิบหก ไปไปทางข้างหน้าเลย เจ็ดสิบหก อู้ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด คันที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้าคันที่แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า แปดสิบเก้าเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเก้าสิบหก มะนาวเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแหละหนึ่งร้อยแล้ว โอ้ยนี่ไม่นับเว้ยไม่นับอันนี้หนึ่งร้อยนี่อันนี้หนึ่งร้อย นี่หนึ่งร้อย อันอันนั้นไม่ได้ขนอะไรมา นี่หนึ่งร้อยรถใครวะ ดูดู สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไปข้างหน้าอีก อันนี้หนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวแซงหนึ่งร้อยก่อนโอ้ร้อยกว่าคันนะ
สองไม่สอง
หนึ่งร้อยครับ คันที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งแล้ว ร้อยสอง ร้อยสองร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสามอุ้ยเจอกันนู่นไปทางนู้น ร้อยสามร้อยสาม ร้อยสาม ร้อยสาม ร้อยสี่ร้อยสี่ ร้อยห้าร้อยห้า ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยหก ร้อยหกนะครับโอ้โห ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด ร้อยแปดร้อยแปด ร้อยแปด โอ้ร้อยเก้า ร้อยเก้าครับร้อยเก้า โอ้สุดจัดครับร้อยเก้าแล้วครับร้อยกว่าคันครับ ร้อยเก้าไหนร้อยสิบ ร้อยสิบร้อยสิบ ร้อยสิบแล้ว ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ด โอ้ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ดตามด้วยรถเสียบอย ร้อยสิบสอง จริงๆเราต้องนับจากนี่ไปนะ ร้อยสิบสองคันนะครับ โอ้เยอะมาก เอาโอเค จะไปไหนต่อไหม
เราไปพร้อมกัน
ฮะ
ไปนู่นได้ไปพร้อมกัน
บอ โอ้ อันนี้คันแรกครับเป็นรถพ่วงของเอ่อบออะไรแต่งครับ เสียบอย ไหนดูดูหน้าคนขับก่อน สวัสดีครับอู้ใส่แว่นมาหล่อมากเลย สุดจัดสุดจัดฮะ ฮะ
ไปข้างหน้า
เอาเขาไปข้างหน้าต้องคนจะไปข้างหลังเหรอ <laughs> ไป เดี๋ยวไปด้วย เอาคลิปนี้ครับสวัสดีก่อนบ๊ายบายครับ รถแห่วนหลายครับ โอ้นำขบวนโดยจ้างเอียว <laughs> ทำไมคุณเดินนะ คุณไม่มีรถนั่งเหรอฮะ
เดิน
เดินโอ้เจ็บ อู้
ไม่ได้คลิปเลย โทรศัพท์ไม่มี
ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์เอามิกไงไม่มี
เอาก็เอามาถ่ายก่อน
iPad มันไม่ได้เลยมันไม่เอาตัวไหนมิก
นี่
มันต้องใช้โทรศัพท์
ไลฟ์สดไลฟ์สดไหนเจ๊จ๋า
ไลฟ์สดไม่ได้เจ๊จ๋าไม่มา
อ้าว
มาทีหลัง
เราถึงหน้างานเทแล้วครับโอ้โหก็จะเข้าเทได้ไหมเนี่ย อืม เอาเจอกันคลิปต่อไปครับผมนี่ครับที่ ที่เท ขอบคุณเสียเจตครับกับ พี ซี เอ็กซ์ รอๆเลย โอ้ที่จอดรถน่าจะเยอะพอสมควรครับน่าจะจอดได้สวัสดีครับ มาเมื่อกี้ครับ
ไอเต้ยกลับมายัง
ฮะ
ไอเต้ยอ่ะ
เต้ยยัง ขับรถอะไรอยู่นี่ ฮะ
นี่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สี่ครับผม
เอฟ ซี เอฟ ซี โอเค อ๋อจริงมันเข้ามาทางนี้ก็ได้เนาะโอ้ที่จอดเยอะอยู่สวัสดีครับเอ้า
ค่ะ บองใคร
อ๋อเหรออ๋อ บางไทรนี่เอง อืมสาวกรนะครับเป็นสาวยัง อันนี้ก็อยู่บ้านเดียวกับผมเลย บ้านจรวย มากันเยอะมาร้อยกว่าคัน อ่า เอาคลิปนี้ครับจบก่อนสวัสดีครับ